ช่วยอลิสทำแบบสอบถามหน่อยค่ะ ฮะ เรื่องอะไร อ๋อ เรื่องการรีโมเดลทูเลน เออ พอเห็นรูปเต็มๆนะ ชัดเลย มึงไม่ได้คุยกับคนปั้นโมเดลแน่ๆ คุณชอบฮีโร่ทูเลนหรือไม่ ก็นั่งรอตั้งแต่เที่ยงคืน รอให้มันเข้าจะได้ซื้อทั้งตัวและ skin rune พร้อมซื้อปุ๊บเล่นปั๊บ แต่เป็นการเล่นที่แบบว่าศึกษาจากนักแข่งไต้หวันเรียบร้อย ทำขนาดเนี้ยไม่ชอบเลยอะบากะ ชอบอยู่แล้วแหละ คุณมี skin ของฮีโร่ทูเลนหรือไม่ ถามว่าไม่มี skin ไหนน่าจะง่ายกว่า คือฉันไม่มีหุ่นยนต์กับโจโจ้ ถ้าไม่นับ2 skin นั้นฉันก็มี 10 skin พอดีเป๊ะ คุณเล่นทูเลนเก่งแค่ไหน มันเข้ามาวันแรกก็เล่นวันเดียวจนโล่ขั้น 4 เกือบจะตันนะ คิดว่าหมกมุ่นแค่ไหนนะ ก็รู้ในสิ่งที่เมนทูเลนทุกคนควรจะรู้แหละ เขาก็จะให้ดูภาพแอนิเมชันโมเดลใหม่ของทูเลนนะ ก็แบบนี้
我是雷电的主宰。
แล้วก็ตอบคำถามคุณรู้สึกว่าคุณภาพชุดของทูเลนมีความสวยงามมากขึ้นจากการปรับครั้งนี้ไหม ตรงๆเลยนะ สีสนิมแดกจ้ะ สงสัยมันไปยืนตากฝนมาเอาไปนึง คุณคิดว่าท่าทางโมเดลทูเลนใหม่เข้ากับตัวละครไหม มันท่าเดิมเพื่อน มันท่าเดิมเลยแค่เล่นกับมุมกล้อง มันท่าเดิมอะ มึงต้องถามว่ามุมกล้องเป็นไง แต่เอา3แล้วกัน กลางๆ หน้าตาทูเลนเอา1ไปเลย ไม่ต้องคิดนะ ดูดยาแม่งเอ้ย คิดว่าการปรับหน้าตาของทูเลนครั้งนี้เข้ากับตัวละครมากขึ้นไหม มึงยังต้องถามอีกเหรอ ดูดยา คุณชอบการปรับโมเดลครั้งนี้ไหม มึงคิดว่ากูตอบไปขนาดนั้น มึงยังคิดว่ากูจะชอบอีกเหรอ ไม่ มีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมจากการปรับโมเดลครั้งนี้ไหม ก็รูปปกใหม่ดูหน้าเหมือนเด็ก 16 แต่โมเดลผอมเหมือนดูดยาและชุดก็สนิมแดก จบค่ะ ก็เขาถามความเห็นแล้วนี่ เราจะตอบยังไงก็ได้ ความในใจเรา เพราะถึงเราส่งไปยังไง เขาก็ไม่เปลี่ยน คือมันถามไปงั้นแหละ ส่วนใหญ่ไอ้แบบสอบถามพวกเนี้ย มันล็อกมงอยู่แล้วมันถามไปงั้น ถามพอเป็นพิธี เหมือนแบบสอบถามครั้งก่อนที่บอกว่าจะให้ collab กับอนิเมะอะไรดีนะ ทั้งๆที่ก่อนแบบสอบถามจะมามันก็มีข่าวว่าจะ collab กับยายบะ แล้วมึงจะใส่ยายบะไปในแบบสอบถามทำมะเขืออะไรในเมื่อมึงก็ล็อกมงอยู่แล้ว บ่นโมเดลทูเลนไปงั้นแหละยังไงก็คงไม่เปลี่ยนหรอกมันปั้นมาเสร็จแล้วนี่นะ มันจะมาเปลี่ยนทำเพื่อ ก็ถ้าใครอยากจะกรอกแบบสอบถามระบายอารมณ์ก็ไปที่เพจ ROV ได้เลย มันก็มีลิงก์ให้อยู่แต่ดูดีๆนะ เพจปลอมมันเยอะของจริงก็ผู้ติดตาม 5 ล้านคนนะ มีเครื่องหมายถูก เข้าใจ ก่อนจะจากลากันไปอย่าลืมไปกดติดตาม YouTube นะ TikTok มันผีเข้า ตอนนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า